เฮ้ยที่นี่แหละ หืมฮะอายุคาวะคุงเหรอ
คาวนะนี่
เจอรักแรกในผมลิขิตชัดๆเลยอะ
เขาประสบอุบัติเหตุตอนมหาลัยก็เลยเดินไม่ได้แล้ว
เอ๊ะฮะคงลำบากแย่เลยเนาะ
ก็ไม่หรอกนะฉันชินซะแล้วล่ะแค่อยากบอกไว้ว่าฉันไม่ได้สนใจเรื่องความรักกับใคร
ก็คงยังลังเลอยู่มั้งเรื่องที่อายุเขาว่านั่งวีลแชร์
ถ้ามีเรื่องที่อยากทำก็ควรจะลงมือทำไม่ใช่เหรอ
อายุคาวะคุงอาการแบบนี้จะทำงานได้ยังไง
สำหรับฉันมันมีแค่ตอนนี้ต้องทำตอนนี้เท่านั้น
ไหนๆก็มาแล้วลองเล่นสิ
สู้ๆนะ
ฉันดีใจนะที่ได้เจอคาวนะ
แต่งงานมีหลานก็ไม่ใช่แค่ฝันนะ
พออยู่กับเขาแล้วฉันก็เลยต้องพยายามกว่าเดิมไม่ได้ไปเดทตั้งนานเลยตื่นเต้นจัง
เตรียมใจพร้อมแล้วเหรอ
คิดว่าพร้อมแล้วค่ะ ฉันจะบอกความรู้สึกกับเขาค่ะ ฉันชอบนายฉันยอมรับได้ทุกอย่างเลย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง